พลพรรคนักปรุง พลัส
เหตุที่บอกว่าพลังสามเพราะว่ารสชาติของช็อกโกแลตในคุกกี้สูตรนี้นะครับมาจากสามแหล่งด้วยกันครับหนึ่งก็คือนี่เลยครับผงโกโก้สีเข้มของทิวลิปครับทิวลิปเขามีผงโกโก้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับสีมาตรฐานสีเข้มแล้วก็สีดำเข้มนะครับวันนี้พลเลือกใช้ตัวตัวสีเข้มนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่านิยมมากๆในการทำบราวนี่ในการทำคุกกี้ในการทำเค้กนะครับแล้วต้องบอกว่าผงโกโก้เนี่ยนะเขาผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกานะครับอยู่กับคนไทยมาเนิ่นนานแล้วเราจะคุ้นเคยกับรสชาตินะฮะแต่ละตัวแต่ละสีก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปนะครับสีนี้เหมาะกับสูตรนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็มีช็อกโกแลตชิพช็อกโกแลตชิพวันนี้พลเลือกใช้เป็นเม็ดกลางของทิวลิปตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของช็อกโกแลตชิพก็คือว่าเวลาที่เขาโดนความร้อนเนี่ยครับเขาอาจจะเหลวนิดนึงแต่พอกลับมาเย็นที่อุณหภูมิห้องเขาจะเซตตัวได้อย่างดีนะครับส่วนอีกแหล่งของรสชาติช็อกโกแลตของเรานะครับแหล่งสุดท้ายก็จะมาจากตัวนี้ครับ Dark Compound ของทิวลิปครับตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยเพราะมีลักษณะที่เป็นเหรียญนะครับเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะนิ่มกว่าตัวช็อกโกแลตชิพดังนั้นเวลาที่พลใส่ลงไปในในตัวคุกกี้ dough ของเรานะครับมันก็จะทำให้มีเนื้อสัมผัสที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับแนะนำนะครับคุกกี้ตัวนี้รับประทานอุ่นๆดีที่สุดที่สำคัญเวลาที่เราตี dough เสร็จแล้วเราสามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้วิธีการตีง่ายนิดเดียวไปเริ่มกันเลยครับ นำส่วนผสมของเนยใส่ลงในโถตีครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว หลังจากนั้นก็ตีให้เข้ากันดีครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่กลิ่นวานิลาครับ สูตรนี้ใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปทีละฟองตีให้เข้ากันดีก่อนใส่ฟองต่อไปครับ ตามมาด้วยส่วนประกอบของแห้งนะครับเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มครับ เกลือหนึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา ผงฟูหนึ่งช้อนชาครึ่ง ร่อนส่วนประกอบทั้งหมดตามลงไปครับ ร่อนส่วนผสมเสร็จแล้วตีให้เข้ากันครับผมใช้ความเร็วต่ำครับ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะครับ ส่วนผสมจะค่อนข้างหนานิดหนึ่งนะครับใส่ช็อกโกแลตชิพขนาดกลางของทิวลิปลงไปครับ ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลต compound เดินเครื่องในจังหวะเปิดและหยุดนะครับ ใช้ได้แล้วครับผม คุกกี้สูตรนี้เราสามารถเสิร์ฟเป็นเหมือน plate dessert กับไอศครีมกับวิปครีมได้เลยเพราะผมจะทำเป็นคุกกี้ชิ้นใหญ่ๆนะครับก้อนหนึ่งนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะชั่งตัว dough ของคุกกี้นะครับแล้วก็ไปแช่เย็นก่อนหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้าอบนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการทานเมื่อไหร่เราค่อยนำออกมาอบตามจำนวนที่เราต้องการทานได้เลยครับอะตอนนี้เดี๋ยวเราไปชั่งกันก่อนครับชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับ ได้ทั้งหมดหกชิ้นนะครับหลังจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงครับ หลังจากที่เราพักมาหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะนำคุกกี้ของเราเข้าอบแล้วครับเตาอบของผมตอนนี้นะครับโปรแกรมไฟล่างไฟบนร้อนนิดหนึ่งครับสองร้อยองศาแต่เราจะอบเวลาสั้นๆด้วยเวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับหลังจากที่อบเสร็จเราจะไม่ยกออกจากถาดทันทีนะครับเราจะพักบนถาดต่ออีกสิบห้านาทีครับ คุกกี้ยักษ์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุกกี้สูตรนี้เราใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างสั้น การใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงจะทำให้คุกกี้ไม่ค่อยแผ่ตัวนะครับนอกจากนั้นก็คือว่าด้านนอกเนี่ยจะออกกรอบๆนิดๆส่วนด้านในยังนุ่มอยู่ครับหลังจากที่ออกจากเตาอบนะครับเรายังจะไม่เอาออกจากถาดนะครับเราจะพักให้เขาเย็นลงบนถาดเล็กน้อยนะครับสักประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นก็เสิร์ฟรับประทานในรูปแบบอุ่นๆได้เลยครับ คุกกี้ของเราเย็นลงแล้วนะครับเย็นลงแต่ไม่ได้หมายความว่าเย็นสนิทนะฮะเขาก็จะอุ่นๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ๊ะคุกกี้จะไม่สุกหรือเปล่าเราดูที่ก้นของเขานะครับเนี่ยครับก้นของเขาสุกดีแล้วเรียบเท่ากันถ้าไม่สุกนะครับมันจะย้อยๆแล้วมันก็ยังจะติดถาดอยู่นะฮะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้นะครับใช้เวลาในการอบไม่นานแถมเราสามารถทำคุกกี้โดไว้ล่วงหน้าดังนั้นผมแนะนำนะครับเวลาจะรับประทานค่อยอบสดๆแบบนี้ครับอร่อยที่สุดแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวพลจะผ่าด้านในให้ดูนะครับ ว่าเขาน่าทานแค่ไหนครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าด้านในเนี่ยครับก็ยังเยิ้มๆฉ่ำๆอยู่เลยลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ